ลักษณะความทุกข์ไม่ได้แตกต่างกันเพราะไม่มีคำพูดตัวนั้นออกมา ใครจะพูดได้วิจิตรพิสดารแค่นั้นในการสอนสัตว์โลก นี่เลยที่พุทธศาสนาจึงเป็นหนึ่งเดียว ในมรรคในผลในพระนิพพาน ไม่มีศาสนาอื่นศาสดาอื่น ที่จะสามารถไปเมืองพระนิพพานได้ มีแต่พุทธศาสนาเท่านั้น ที่มีอริยบุคคลชั้นต้นชั้นกลางชั้นสูงและสูงสุด หมายถึงโสดาสกิทาคาอนาคาและพระอรหันต์ ศาสนาอื่นศาสดาอื่นไม่มี แม้จะทำเพียรระดับขั้นบอกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค ตัดแขนตัดขาตัวเองก็ตาม คานกินเหมือนสุนัขก็ตาม นอนบน แผ่นที่ร้อนก็ตาม นอนบน กองไฟก็ตาม หรือดำอยู่ในน้ำอยู่อย่างนั้นเป็นร้อยปีพันปีก็ตาม มีความมุมานะบากบั่นด้วยการบำเพ็ญตบะขนาดไหนก็ตามไม่มีทาง สามารถที่จะบรรลุอาจบรรลุธรรมที่เรียกว่าโสดาบันสกิทาคาอนาคาและอรหันต์ได้นอกจากหลักคำสอนของพุทธศาสนาที่เรียกว่ามรรคแปด ศีลสมาธิปัญญา จึงจะสามารถนำพาสัตว์โลกเข้าสู่คติที่สูงสุด เรียกว่าเมืองพระนิพพานได้ หลวงปู่ตะเกียกตะกายขวนขวายหาสิ่งนี้อย่างเดียว ไม่ได้หาสิ่งอื่น จิตใจตั้งมั่นจ้องอยู่จุดนั้นจุดเดียวก็คือเมืองพระนิพพาน ยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ เราไม่ได้คิดเรื่องอื่นเราไม่ได้ทำสิ่งอื่นแม้การก่อสร้างเราไม่มี แม้ครูบาอาจารย์เราก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนะ พูดแล้วก็ไปพูดแล้วก็ไป พูดแล้วถ้าไม่อยู่ในหลัก ศีลหลักธรรมในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราก็ไม่เล่นด้วย แม้เธอจะมีบริษัทบริวารมากขนาดไหนก็ตาม เราไม่ยอมเล่นด้วยเราไม่ยอมมอบกายถวายชีวิตเรายอมมอบกายถวายชีวิตหนึ่งเดียวก็คือ ธรรมคือวินัย คือพระพุทธเจ้าเท่านั้น นี่แหละหลวงปู่จึงได้รับมรดกอันล้นค่า ล้ำค่าก็แล้วแต่ที่จะเรียก ดังที่ลูกที่เต้าเห็น